หมั่นโถวฟักทองสังขยาใบเตย ติดตามคลิปเต็มแบบละเอียดได้ทาง YouTube ป้าหนึ่งตึงโป๊ะนะคะ การทำหมั่นโถนำเนื้อฟักทองไปนึ่งจนกระทั่งสุกแล้วก็นิ่ม จากนั้นบี้บี้บี้ให้เละพักไว้ก่อน นำน้ำน้ำตาลทรายแล้วก็ยีสต์คนให้เข้ากันพักไว้ก่อน นำแป้งบัวแดงหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์มา แล้วก็ผงฟูร่อนลงไปในชามผสม ใส่น้ำตาลทรายเกลือคนให้เข้ากันทำหลุมตรงกลางไว้ใส่น้ำมันพืชแล้วก็ฟักทองตามด้วยส่วนผสมของยีสต์ที่ตั้งทิ้งไว้ นวดนวดผสมให้เข้ากันถ้ามันแห้งเกินไปให้เติมน้ำสะอาดเพิ่มลงไปทีละน้อย เมื่อแป้งสามารถรวมตัวเป็นก้อนเดียวกันไม่แห้งและไม่แฉะเกินไปแล้ว โรยแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งบัวแดงลงบนพื้นสำหรับนวดแป้ง จากนั้นทำการนวดแป้งเป็นเวลา ห้า นาที เมื่อครบ ห้า นาทีนะคะ แป้งจะดูเนียนขึ้นแล้วก็นุ่มขึ้น รวบแป้งเป็นก้อนกลม พักทิ้งไว้เป็นเวลา สี่สิบถึงหกสิบ นาที หรือจนกระทั่งขึ้นฟูเป็น สอง เท่า จากนั้นนำมาชกไล่ลม โรยแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งบัวแดงลงบนพื้น แล้วก็นำแป้งที่พักไว้เนี่ยค่ะ เทลงไป นวดแป้งอีก ห้า นาที หลังนวดก็จะได้แป้งเนียนๆนุ่มๆแบบนี้ ทำการรีดแป้ง โดยเราจะรีดให้แป้งหนาประมาณ ศูนย์จุดแปด เซนถึง หนึ่ง เซน ใช้ที่กดคุกกี้ทรงไหนไซส์ไหนก็ได้จุ่มกับแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งบัวแดงบางๆ จากนั้นก็นำไปกดลงบนแป้ง เศษแป้งที่เหลืออยู่ไม่ต้องทิ้งนะคะ สามารถนำมารวบแล้วก็รีดใหม่ได้ นำแป้งวางเรียงให้ห่างกันหน่อย ตัวซึ้งป้าจะปูรองด้วยใบตองนะคะ เมื่อวางแป้งเรียงลงไปแล้วก็พักแป้งเป็นเวลา สิบ นาที จากนั้นนำไปนึ่งบนน้ำเดือดจัดใช้ไฟกลางนึ่งเป็นเวลา เจ็ด นาทีหรือจนกระทั่งสุก เมื่อครบเวลาอย่าเพิ่งรีบเปิดฝาค่ะ ให้ปิดเตาก่อนนะ แล้วแง้มฝาทิ้งไว้เป็นเวลา ห้า นาที เมื่อครบ ห้า นาทีก็เปิดฝาออกได้ การทำสังขยาใบเตยใช้น้ำใบเตย หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร เทใส่หม้อหรือกระทะตามด้วย Rich Non-Dairy Creamer Rich Non-Dairy Creamer หน้าตาแบบนี้นะคะ ร้านวัตถุดิบเบเกอรี่มีขาย แมคโครมีขาย จากนั้นเติมน้ำตาลทราย เกลือ แป้งกวนไส้ถ้าไม่มีใช้แป้งข้าวโพดแทนได้ น้ำสะอาด คนคนคนจนกระทั่งแป้งละลายหมด ถ้าอยากได้สีที่เข้มขึ้นก็สามารถหยดสีผสมอาหารเพิ่มลงไปได้ นำส่วนผสมขึ้นตั้งไฟอ่อน คนจนกระทั่งส่วนผสมข้นแล้วก็เดือด เทใส่ชาม ปิดแรปพลาสติกหรือจะใช้ถุงแกงก็ได้ แปะให้นาบกับตัวสังขยาด้านบนเลยนะคะ พักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทแล้วก็กินได้